เดี๋ยวนะคะทุกคน ตา จะเอาวิตามินให้มารวยเนาะ เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้วนะ แล้วก็ ไม่ใช่เริ่มหนาว มันหนาวแล้วแหละ เมื่อเช้าบ้านตานะ ก็ อุตุบอก 19 องศานะคะ มารวยก็นอนขดกันเลยทีเดียว ตาก็เอาเสื้อใส่เขานะ แต่มันก็ คงไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาวิตามินให้เขากินอยู่ข้างนอก ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยค่ะ ตาเปิดหน้าต่างไว้นะ แต่ว่าไม่ดีอยู่อย่าง คือลมแรง เนี่ยค่ะ เนี่ยลมมันแรงเห็นไหม โมบายแบบบินกระจายเลย อ่ะ เดี๋ยวตาเอา <laughs> วิตามินให้เขากิน ลุกขึ้นมาดีๆลูก นั่งรอ นั่งรอครับคุณเก่ง ใช่แล้ว หนูขยับหน่อย ใช่แล้วครับ ดูกล้องดิ เห็นไหม หนูขยับมาทางนี้ลูก เก่งที่สุดเลย วันนี้เขานอนอยู่บนห้องนะคะ จนประมาณบ่ายหนึ่ง เกือบบ่ายสองนะ แล้วตาก็ขึ้นมารับ แล้วก็ ขึ้นมารับ ก็ยังเห็นเขานอนอยู่แหละ พาเขาลงไปข้างล่าง เขาก็ไปเล่น พอตาทำงานเสร็จตาก็ขึ้นมา ตอนนี้ประมาณ บ่ายสามเนาะ บ่ายสามของวันนี้วันศุกร์นะคะ ก็คลิปจะไปลงวันพรุ่งนี้อะค่ะ เดี๋ยวถ้าเขากินไม่หมดที่เหลือก็จะให้น้องเขานะ ก็ถ้าหมดก็หมด ไม่หมดก็ให้น้องประมาณนั้น นะคะ แต่ปกติแล้ววิตามินมารวยกินหมด มารวยชอบนะคะ แล้วพักนี้กินข้าวหมด ข้าวก็คือไก่กระตับ นะคะ อันนี้คืออาหารหลักเนาะ อาหารเม็ดจะเป็นแบบ สำหรับมารวยก็คืออาหารเสริมของเขา นะ ตับตาไม่ได้ให้ทั้งตับนะ ครึ่งของครึ่งนะคะ คือไก่หนึ่งตัวมันจะมีตับสองฝั่งใช่ไหมแล้วก็มีขั้วตับนะ ตาก็จะแบ่งครึ่งใช่ป่ะ แล้วก็ครึ่ง ก็กินแค่ครึ่งนั้น แล้วก็ไปหนักเนื้อไก่ กล้องเห็นไหมล่ะ หนีไปเรื่อย ถ้าจะหมดค่ะทุกคน ลมแรงอ่ะ นั่นนะ <laughs> โถพระคุณ คงจะได้หรอกสไปเดอร์แมว อ่ะ ลงมา ลงมาเร็ว คนเก่ง ลงมาเร็วๆ โอ๊ย โอ๊ย ตายละ ขอโทษที น้องมาอีก นั่น ไปเอาอาหารน้องมากินด้วยน่ะ น่ะ น่ะ <laughs> น้องมา น้องได้ยินเสียง น้องมาแย่งอาหารแล้ว น้องมาแย่งวิตามินพี่รวยแล้ว มาแล้ว นั่น ไปเรียกกันแล้ว นั่นแน่ เขาไปเรียกกันแล้วค่ะ เขาเห็นนะ <laughs> เขาเห็นตานั่งอยู่นี่ อ่ะเลยอ่ะ กินไหม ที่เหลือ ไม่กินเดี๋ยวให้น้องแล้วนะ สรุปว่ามารวยมากินนะคะ หน้าเต็มเฟรมเลยอ่ะ อีกหน่อยหนึ่งลูก นิดนึง โอเค หมดแล้ว หมดแล้ว ครับผม หิวเหรอ หิว นั่น เดี๋ยวพาไปดูน้อง ไป <laughs> ไป เสียงรถดังหน่อยนะคะทุกคน มันเป็นเย็นวันศุกร์อะเนาะ เสียงดังครับคนเก่ง เสียงดังจุงเบย อ่ะ นี่ครับ กินไปก่อนนะ เดี๋ยวเย็นๆค่อยกินข้าวนะครับ มีกลิ่นวิตามินนิดหน่อย เออ ทำไมอ่ะ ไม่เอา กินอาหารเม็ดไปก่อน เดี๋ยวเย็น เดี๋ยว5 โมงก็ได้กินข้าวแล้วนะคะ